ครับผมเราพามาดูครับ
แม่ แสบตานะน้าหนูไม่
เออ
พามาดูครับวันที่วัน
แดด ฮะ
วันที่สามสิบ
โอเค
กันยาเนาะเช้าวันที่สามสิบกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ คือ พาเบื้องน้ำครับ พามาดูน้ำน้ำขึ้นคักแล้วครับ น้ำท่วมทางแล้วครับนี่ ท่วมเขาท่วมทาง นี่ครับคนก็มาเล่นน้ำมา ล้างรถ <laughs> อืม นะ ขึ้นฮอด รถ อีกจักหน่อยอีกมือสองมือก็ มอไซค์ก็แล่นบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ เออ เออครับ
แม่
ถ้าขึ้นคักกว่านี้ก็ รถแล่นบ่ได้แล้ว
เออ
รถใหญ่ก็สิแล่นบ่ได้ครับ
มันใหญ่พอเสียสม เสียสม ตังอยู่ในน้ำ กับผสมจริงกับสร้าง
นี่ครับน้ำท่วมเขา เขาครับ
เขาไปเล่นน้ำ
นี่เด็ก
อืม
เด็กน้อย
เด็กน้อย
มาเล่นน้ำ
น้องนี่นี่
อืม
แม่เย็นบ่ ฮะ ทำไม
ว่านะ
โอ้โหมีหน้าปลาจังเลย
เอ๊ะ
เงียบเงียบน้องนี่ยังเสียงดัง
ท่วมครับผมเนี่ย
แม่หนูหนาวอ่ะ หนาวหนาวสัสสัสเลย กลางกับเรือฝ่า แม่เสือ แม่เสือ
จบครับ มีสะพานครับถึงสะพานแล้ว สะพานลำปลายมาศสะพานกระทิงหินโคน อืม